เอาก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุขีสุขคน วันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Boy กลับมาโอ้ยโอเคครับทุกคนวันนี้กลับมาที่การรีวิว ID Roblox ราคาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้บอกตรงๆ ครั้งที่แล้ว 4,000 อันนี้ไม่โกหกเลยนะ 10,000 บาท 10,000 บาท ID ยัดแค่ มึงบ้าไปแล้ว โอ้โหกูคงไม่กูซื้อไม่ได้หรอกครับ ทุกคนแต่อยากซื้อนะอยากแบบต้องรอทุกคนให้กำลังใจแบบกดไลค์กดแชร์เยอะซื้อให้ดูเลย ราคาสูงมากนะครับ10,000 บาทอ่ะ มารอดูว่ามีอะไรบ้าง มีผลอะไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้โห เย็ดแค่ทุกคน มาแล้วครับทุกคน โยรุขาวดำนะครับ Blessing หิมะด้วย โอ้ยค่าหัว 30 ล้าน อันนี้คือ ID 10,000 นะเว้ย บ้า แค่ขากุดนี่มันก็ 17,000 Robux แล้วเปล่าเกือบ 4,000 แล้วนะ เฮ้ย อันนี้ยังไม่ใช่ ID ผมนะครับ แต่ ID ผมไอ 4,000 นะผมอยากได้นะครับ อันนี้น่าจะแบบโอ้น่าจะไม่ไหวอะครับผม10,000นะเว้ย10,000 บาทนะครับ10,000 บาทไทยนะครับ อันนี้คือย้ำเลยนะครับ โอ้โห มารอดูนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ Blessing หิมะใช่ไหมผมดูแป๊บหนึ่งอ่ะ มันตี เห็นไหมตีนี่มันก็จะรู้สึกอย่างนี้นะครับ อันนี้ดูค่าพลังครับ โอ้โห ค่าพลังพลังดาบนะครับ อันนี้ ID นี้พลังดาบล้วนๆเลย โอ้โห ดาบคู่โอเด้งกูอยากได้ยิ่งนัก อันนี้เป็นผลวามนะครับ ทุกคน ตื่นทุกผลด้วยดูทรงเนี่ยเรียกเจ้าทะเลเสกเจ้าทะเลได้ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนดูเงิน yes แม่900 กว่าล้าน เฮ้ย ปูเล่นยังไงบ้า คุ้มค่าชิบหาย เงิน 980 ล้านเกือบพันล้านอะผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ดูทุกคนดูไม่เชื่ออะดู เดี๋ยวหาว่าแบบทำภาพกราฟิกเอานี่ โอ้ยมาก่อนจะไปดู blessing ต่างๆนะครับทุกคน อันนี้มาดูผลปีศาจดีกว่าครั้งที่แล้วมี 13 ผลนะ อันนี้มีผลอะไรบ้าง เอ๊บเข้าไปดูก่อน1 ผล 2 ผล 3 ผล 4 ผล 5 ผล 6 ผล 6 7 ผล 8 ผล 9 ผล 10 ผล 11 ผล 12 ผล 13 ผล 14 ผล 15 ผล 16 17 ผล 18 โอ้โห 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 3เฮ้ย เฮ้ย ครบทุกผลเลยผลถาวร โอ้โหคุ้มค่ามากไอ้เชี่ย10,000เลยเหรอวะแต่ครบทุกผลนะโอ้ยทำไมกูต้องมาอยากได้ไอดีที่มันแบบนี้ <laughs> ว่าคือ ว่ามันใช้ได้งานได้ทุกผลจริงไหมว่ามันตื่นทุกผลจริงไหมสุ่มมั่วๆเลยแล้วกันนะเอาเป็น เอาแสงแล้วกันนะ ดูแสงดิ นั่นไง เย็ดแค่โอ้ย เดี๋ยว ไม่เคยใช้แสงว่ะไม่เคยใช้แสงว่ะ โอเคอะเดี๋ยวเอาเผื่อเดี๋ยวเขาเรียกแล้วผมบางทีผมก็ยังไม่น่าเชื่อว่ามันจะเลเวลครบทุกผลจริงหรือเปล่า มันบางทีมันอาจจะมีสุ่มผลตื่นนะแต่ผมลอง รัมเบิลแล้วกันนะ รัมเบิล ฮันน่ะเห็นไหมทุกคน รัมเบิลโอ้โห เยสเค community guy โอ้โห อันนี้ตื่นเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวเราต้องรอดูท่า ulti ท่าสุดท้ายนะครับ เชี่ยของดีจริง ฮึบ ผลตื่นทุกอันเลยแต่อันนี้คือเขาไม่ได้อัพผลนะครับผมเขาจะอัพเป็นอันนั้นมากกว่านะครับเดี๋ยวดูดิ ชัดเจน ตื่นทุกผลโอ้โห สุดยอดไปเลยยิ่งนักบา10,000 บาทนะเน้นก่อนเลยอ้าวคราวนี้ก็เราผลนี่นะครับ ไม่ต้องใช้ผลอะไรมากเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นผลตั้งต้นด้วย ขอใช้จิ้งจอกแล้วกันนะครับทุกคนขอใช้จิ้งจอกแทนนะครับจิ้งจอกดูดิโอ้โห แม่งทุกคนผมพูดเลยว่าอย่างเดือด นี้เรารู้แล้วนะครับโยรู้นะครับเปิดฮาคีสินี่นะครับโยรู้ขาวดำไม่ต้องสืบนะครับที่ผมอึ้งนี่คือ ID เนี่ยเงินมันเยอะไปไหนวะ เดี๋ยวให้ดูของก่อนนะครับผลปีศาจไม่ <laughs> คือผลปีศาจนี้เขาคงไม่จำเป็นแล้วแหละเนี่ยว่าเขามีของครบขนาดนั้นนะครับ เชี่ยอยากได้วันหนึ่งโอ้โหแม่งเฮีย 10K เลยว่ะ นี่แล้วครับไปเกาะโฮเค้กแล้วกันนะครับของบิ๊กมัมนะครับเนี่ยครับค่าหัว30 ล้านนะครับชื่อเจษนะครับส่วนผมชื่อเจสแม่นะครับ <laughs> ตายแล้วผมอยากได้ทุกคนทำยังไง10,000เอาไงดีวะสำหรับผมมันแพงแต่ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าคุ้มไหมนะครับ เดี๋ยวไป เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนกูลงเองก็ได้วะเอาดิไม่สนหรอกเรือมา เดี๋ยวจะลอง PVP ให้ดูด้วยนะครับว่ามันโหดแค่ไหนนะครับผมทุกคน นี่เลย 2,000 นี่ <coughs> อันแรกเราลองโยรุไปแล้วใช่ไหมครับ ครั้งอันที่2ก็คือผมจะลองเป็นนี้ก่อนละกันดาบ3ดาบนะครับดาบโซโรนะครับผม ธรรมดาไหมธรรมดาไหมนี่เราเปิดฮาคิอยู่แล้วป่ะ เปิดฮาคิสิ ผมชอบตรงขาเนี่ยขาเดียวนี่แหละขาโคตรเท่เลยอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าแค่แบบเนี้ยว่าตัวเขาก็เท่าไหร่ละอ่ะเนี่ย1 2 3 4 5เป็นไงขึ้นแค่เนี้ยก็เกือบหมื่นแล้วครับไอดีอ่ะแค่เติมแค่เนี้ยเอาคราวนี้มาลองกันที่ดาบนะครับโอ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ไม่เคยเห็นอะไรไฟเหรอ blessing ไฟนะครับเฮ้ย แล้วนี่เขาอัพดาบด้วยทุกคนเดี๋ยวผมลองตีดิ นี่ครับไฟเผาเห็นไหมทุกคนดูโอ้โห ไฟเผาเผาไหมเรียบร้อยไฟเผาเรื่อยๆหูหมดเนี่ยแม่ทุกคนดู combo ขึ้นเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราลองล่อดิล่อมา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 เรื่อยดิล่อมาดิ มาดิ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  มาดิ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 เนี่ย ซานโทริว้าวโดนไฟไหมโดนไฟไหมดูดิโดนไฟไหม blessing ไฟไหม เรียบร้อยโดนไฟเหมือนกันนะครับทุก blessing นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยอันนี้ใครครับไอพวกชอบบั๊กเหรอมึงอะฮะโปรหรือเปล่าเนี่ย เอาอย่าไปว่าเขานะครับอย่าไปกล่าวหาเขานะครับ โอเคมาเดี๋ยวลองดูนี้ดิลองดูนี้ดิซานโทริว นิกิริสบันบา โอ้ย 6,000 หน่อๆครับ เดี๋ยวขอลองดูอีกทีทุกคนท่าแรกเหมือนจะไม่ติดไฟป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงซานโทริวเฮ้ยอย่า ติดไหม โอ้ยติดเสียงแทบกูแคบขาดรอยติดนะครับทุกคนติดไฟด้วยนะครับโอ้ยบอกเลยว่ามันพยาคาเนี่ยขอลองดิ เอาดิเอาดิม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 าดิซานโทริวเนกิริ มาฟันเปล่าๆก็ล่วงแล้วนะครับทุกคนเนี่ยครับฟันเปล่าๆใครสำหรับใครจะ PVP นะครับ เขาก็จะติดไปไฟไปเรื่อยๆนะครับจนตายนะครับเดี๋ยวผมจะลอง PVP ให้ดูด้วยสักตอนนะ อันนี้หมดกันไปแล้วนะครับที่ดาบนี่เดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะครับ ก็คือบางทีมันมีเงินอย่างเดียวมันซื้อไม่ได้นะมันต้องไปซื้อคัมภีร์นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะสุ่มได้ธาตุไหนนะครับถ้าผมไม่จำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับ มาเดี๋ยวมาลองกันต่อนะครับอันนี้เดี๋ยวลองดาบคู่โอเด้งสิ ดาบคู่โอเด้งเป็นแบบไหน โอเค ดาบคู่โอเด้งเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นน้ำแข็งนะครับเนี่ย นี่ครับจะติดฟอนต์นะครับ เรียบร้อยโอเคจะติดฟอนต์อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับแต่มันก็จะสวยเกินดูดิทุกคน มันโหดกว่า ID นั้น2เท่าเลยนะครับแต่อาจจะ ID อาจจะไม่มี blessing สำหรับธาตุของดาบเท่ากับ ID บางอย่างนะครับแต่ผลปีศาจครบอะเปลี่ยนเป็นนี้แป๊บนึงนะครับใช้งานก่อน โอเคมันมีให้ใช้อยู่แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนบารมีแป๊บนึงไม่ชอบว่ะมันต้องเป็น3ดาบโอเด้งเดี๋ยวดาบไฟอะมา นี่ ทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูภาพชัดๆโอ้โหนี่ครับ blessing ไฟกีตาร์นะครับของกรุ๊ปนะครับโอ้โห ดูดิ นี่ติดไฟพยาคาแมนเลยติดไฟเนี่ยครับทุกคนดู โอ้โห ไฟ นี่ดินี่ดิไฟไหมติดไหม นี่นะครับติดเรื่อยๆนะครับ combo ดูดูเดี๋ยวดูนี่ดูนี่ดูนี่ ไฟติดไหมดูดูดูอันนี้ยังไม่ดูนะอันนี้ยังไม่รู้นะเดี๋ยวรอนี้หายไปก่อน นี่นะครับทุกคนไฟเผาโอ้คุณยายวรนาถโคตรโหดเลยทุกคนโคตรชอบเลยอ่ะ10,000ครับทุกคนว่าคุ้มไหมเม้นมาหน่อยว่าคุ้มไหม เม้นมาหน่อยให้ดูหน่อยว่าคุ้มไหมทุกคน มี4 blessing นะครับอันแรกนี่คือดาบนี่นะครับดาบโซโลนะครับ3ดาบไฟนะครับและอันที่2ก็นี่ กีตาร์ไฟนะครับผมธาตุไฟนะครับอันที่3ก็คือนี่โยรุก็จะเป็นน้ำแข็งนะโอ้โหโคตรเท่แล้วก็2ดาบก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับฟอนนะครับเย็ดเคทุกคนไปเลยไหมทุกคนเดี๋ยวลองไป PVP โชว์เลยไหม ลองไป PVP โชว์ได้ไหมเฮ้ยใครอะใครอะ ไปเดี๋ยวลองไป PVP โชว์แป๊บนึงครับทุกคนไป ลองของหน่อยลองของหน่อย มาแล้วทุกคนโรค2นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาลองของกันให้ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ารหัส10,000มีอะไรบ้างสัก5วิไป1 2 3 4 5เป็นไงทุกคนใครไม่ทันแคปไว้นะแล้วทุกคนเม้นมาให้ผมดูหน่อยว่าถ้าผมจะพูดเลยแล้วกันเมื่อวานไอดีนั้นนะผมยังไม่ซื้อนะแต่ถ้าเอา 4,000 กับอันเนี้ยถ้า4 ID 4,000 บาทเมื่อวานที่ผมลงคลิปไปนะครับกับวันเนี้ย10,000 บาทอ่ะให้น้องๆช่วยเม้นกันมาหน่อยว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันผมจะได้ตัดสินใจซื้อแต่ถ้าซื้อนี่ผมอาจจะคงต้องผ่อนนะ <laughs> แต่ทุกคนเม้นมาให้ผมดูหน่อยว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันเนี่ยดูดิแค่ค่าหัวก็กินขาดแล้วผลปีศาจนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับอยากลองวิชาว่ะทุกคนไหนเราลอง PVP ซิมา PVP หน่อยมา PVP อ้าวไอ้นี่ ลองไหมลองไหม มีใครอยากลองไหม เขาอยากลองมา ทุกคนเขาอยากลองกับผมมา ไหนวะไหนวะ ไหนกูขอลองดิดาบไฟอ่ะเอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอมาดิเอาแล้วเหรอมาดิมาดิ โอ้โห โอ้ยมันเลเวลต่างกูคิดว่ากูโหดไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยมันพากูมาที่ไหนอ้าวมันพากูมาที่นี่ มึงพากูมาที่นี่เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหโอ้ยกูยังไม่ทันทำอะไรเลยใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจเย็นเสียชื่อเสียรูปคดีมดเสียรูปคดีมดใจเย็นเสียรูปคดีมดใจเย็นน้องเอ้ยน้องเอ้ย <laughs> ทุกคนผมว่ามันเอาผมจริงว่ะ ไอ ใจเย็นใจเย็นให้กูเลือดเต็มเท่ามึงได้วะโอ้ยให้กูเลือดเต็มเท่ามึงได้ไหม ให้กูเลือดเต็มเท่ามึง ได้ เดี๋ยวรอก่อนเมื่อกี้มาเล่นผมทีเผลอมากเดี๋ยวมึงเจอกูไหน ไหนกูขอกลับบ้านก่อนไหนมา ไหนมากูใหม่ดิมากูใหม่ดิมาดิ มากูใหม่ดิมากูใหม่ดิมาดิ โอ้ skill แม่งเยอะเหลือเกินทุกคน มากูใหม่ดิ มากูใหม่ดิไหนไหนคนไหน คนไหนคนไหน คนไหนมากูใหม่ดิมากูใหม่ดิมึงแอคนักใช่ไหมฮะ มึงแอคนักใช่ไหมฮะ มึงแอคนักใช่ไหมฮะ โอ้ยเดี๋ยวนะผมยังไม่เปิดทีมาบุฟเฟ่หลุมกันเลยใช่ไหมจะบุฟเฟ่หลุมกันเลยใช่ไหมมา จะบุฟเฟ่หลุมกันเลยใช่ไหม ไหนไหน ไหนตัวนี้ตัว เอาเฮ้ยมันไปไหนวะ มันไปไหนอะ โหแม่งมันหนีมันกลัวบารมีผมมันกลัวผมมันไปตีโรงงานกันเหรอวะไปเดี๋ยวเราไปก่อนทุกคน ผมพูดเลย ID 10,000 บาทนะครับทุกคนบอกเลยว่า อันนี้คือผมที่ผมให้เขาให้ยืมมานะครับก็คือเอามาให้ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์ผมนะแต่ผมมาขอเขามารีวิวเพราะผมชอบมากเว้ย เนี่ยก็คือใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เม้นมาถ้าอยากให้ผมซื้อทุกคนเม้นมาดูผมไม่จากสัก10,000วิวไว้ 15,000 20,000ไปใน YouTube อ่ะผมจะได้ตัดสินใจซื้อได้นะครับเพราะว่ามันโหดมากๆนะครับ ID คือขาเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้คือใครสนใจติดต่อนะครับอันนี้ผมคลิกให้ นี่นะครับน้องเขานะครับก็คือเขาจะเป็นคนขายแล้วก็จะเป็นแอดมินเพจด้วยนะครับสำหรับผมอ่ะเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์แต่คือผมว่า ID มันโหดจริงๆนะครับแต่มันอยู่ที่คนเล่นนะครับผม แต่เนี่ยขากุดเนี่ยแค่ขากุดอะก็ดูว่าความคุ้มอะเดี๋ยวผมดีดนิ้วให้ดูอีกทีว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ